สีสันมันแบบโดน โอ้โหแบบ คลิปนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากก็เพียงแต่ว่าจะมาเล่าสู่กันฟังว่าตอนเนี้ย เป๊ปซี่เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาแล้ว นั่นก็คือนี่ PEPSI Electric Zero Sugar ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมัน จะแตกต่างจากเป๊ปซี่ที่เราเคยเห็นก็คือ ปกติเนี่ย น้ำมันจะเป็นสีดำใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยน้ำมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งมัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบดูแล้ว มันน่ากินดีก็เลยลองซื้อมาแล้วก็อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้ด้วยว่าเฮ้ยเขามีตัวนี้ออกมาใหม่นะ ซึ่งวันนี้ เรา ไม่ได้มีแค่เป๊ปซี่ตัวนี้นะครับ เราจะมี โค้ก โอริโอ นี่ฮะ ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้มา เปิดให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับต้องรีบไปซื้อเพราะว่ามัน ผลิตจำนวนจำกัด นอกจากนี้ก็มี โอริโอ ซึ่งเป็นรส โคคา-โคล่านะครับรสโค้ก มาชิมด้วย เดี๋ยวชิมตัวนี้ก่อนดีกว่าชิมเป๊ปซี่ นะฮะ Electric ก่อน โอ้โหเนี่ย น้ำก็เป็นสีแบบ ออก น้ำเงิน แบบน่ากินมากอ่ะ ดูครับ สีสันมันแบบโดน รสชาติ ถ้าให้ คิดถึงนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับแฟนต้า น้ำเขียวน้ำแดงอะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้หวานมาก หวานอ่อนๆ โอ้โห แล้วมัน ความหอมความซ่าของมันเนี่ย โดนมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ปกติอะ เครื่องดื่มที่อยู่ในขวด พลาสติกแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยซ่า แต่เจ้าตัวนี้ อื้อหือ จริงๆ มัน ชื่นใจอะ ลองชิมเองเลย เพราะว่าตอนนี้เขามีจำหน่ายแล้วนะครับ ในร้านสะดวกซื้อพวกเซเว่นหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย มี มี มีจำหน่ายนะครับ ลองไปหากันดู เพิ่งออกมา ซ่าอร่อย โอ้โห แบบ ผมบอกเลยว่า ต้องลองด้วยตัวเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอก โค้กซีโร่ OREO เป็น สินค้าที่เขาผลิตมามีจำนวนจำกัด ซึ่งตอนนี้ยังพอหาซื้อได้ไป ตามหากันดูนะครับ วันนี้เปิดชิมด้วย ชนกันเลย อันนี้เหมือนเดิม คือเหมือนกินโค้กกับ OREO อ่ะ รสชาติมันจะเจือนัวกันอยู่ในนั้นเลย ทีนี้ผมจะแกะตัวนี้ครับ OREO ที่เป็น รสโค้กนะครับ รสโคคา-โคล่า จริงๆอ่ะมันมี วางขายแบบที่เป็นเดี่ยวๆด้วยนะครับ แต่ว่าวันที่ผมไปซื้ออ่ะ มันหาไม่เจอ เจอแต่ที่เป็นแพ็คใหญ่แบบนี้ก็เลย ซื้อมา ประมาณหกสิบสองบาทนะ ถ้าจะหกสิบ หกสิบกว่าบาทนะครับ ประมาณนั้น นี่ หน้าตา โอ้โห ตัว คุกกี้นะครับ เขาจะปั๊มเป็นขวดโค้กมาเลย เดี๋ยวจะเอาออกมาดูทั้งหมดว่า ลายมันเหมือนกันไหม อ๋อ อันนี้มันจะเป็นลายเดียวกันนะ ลายขวดโค้ก อื้อหือ รสชาติมันก็เหมือน OREO ทั่วไป รสของโค้กอ่ะมันไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายนะ ในความคิดของส่วนตัวนะครับ แต่ว่า ด้วย OREO อ่ะมันก็อร่อยของมันอยู่แล้วนะครับ อืม มันจะมีนิดๆน่ะ ที่เราจะรู้สึกแบบ เหมือนมี ความซ่าๆนิดๆ อื้อหือ โห แต่จริงๆ ไม่ได้ สปอนเซอร์จากใครทั้งนั้นนะครับ สองยี่ห้อนี้ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าผมเห็นว่ามันมีสินค้าตัวใหม่ๆออกมาก็เลยอยากเอามาพูดคุยกันให้เพื่อนๆ แบบอัปเดตข้อมูล ยังไงไปลอง หาซื้อหาชิมกัน ตามร้านสะดวกซื้อหรือตามห้างก็ได้นะครับ ลองหาดูเพราะว่าบางที่อ่ะมันก็ไม่ได้มีวางจำหน่าย ขอจบคลิปตรงนี้เลยเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะหาของใหม่ๆแบบเนี้ยสินค้าอะไรออกใหม่ เราก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ เห็นหน้าตาแล้วก็ผมจะชิมดูคร่าวๆนะครับ ส่วนเรื่องรสชาติจริงๆ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปชิมกันดู เจอกันครับ บ๊ายบาย มันซ่าจริงๆ